กระเป๋าดินสอ PVC รุ่นใหม่สินค้าเข้าแล้วเป็นลายการ์ตูนซานริโอน่ารักมากๆเลยนะคะ มีทั้งหมด เจ็ด ลายเลย ลายคุโรมิ เมโลดี้ ลายชินามอน เฮลโลคิตตี้ ลายปอมปอมปูริน ลายโคกิมยัง สุดท้ายจะเป็นลายม็อบปุนะคะ ความพิเศษของรุ่นนี้ด้านหน้าเขาจะปั๊มลายนูนออกมาแบบนี้ด้วย ทุกใบนะคะ ด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังจะมีลายทั้งหมดเลยค่ะ รุ่นนี้จะเป็น PVC รุ่นใหม่ที่เป็นทรงสี่เหลี่ยม แล้วก็มีขอบแบบนี้นะคะ เดี๋ยวจะมาลองใส่ตัวปากกา ห้าสิบ แท่งดูซิจะใส่หมดไหม อุ๊ย นี่ <laughs> ใส่หมดด้วย ห้าสิบ แท่งคือยกกระบอกมาเลยปากกาเอามาลองใส่ดูว่ามันใส่ได้ไหม ใส่หมดด้วยค่ะ จุมาก สวยๆทุกลายเลย สนใจกดสั่งซื้อที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยค่ะ ไปแล้ว บ๊ายบาย